สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับตี๊บนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทุกคน พามาอัปเดตบ้านนะครับว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ ที่ ผมกำลังจะต่อเติมบ้านครับ ก็วันนี้จะพามาดูนะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ ผมกำลังจะ ต่อเติมบ้านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ ที่จะต่อออกมานะครับ เป็น เนื้อที่สามเมตร คูณสิบสอง นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับว่า ผมจะทำ อะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ผมจะมาพามาดูสันไทยนะครับ ในสันไทยนะครับเออคลิปที่แล้วนะครับ ผม ยังไม่สั่งมานะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะมาบอกราคานะครับสันไทยนะครับ อันนี้ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลนะครับ มันก็ จะประมาณนี้ครับก็บางๆนะครับ แต่ก็ไม่ บางมากนะครับ พอใช้ได้ครับ โอเคอยู่ครับ อันนี้อยู่ที่เมตรละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เมตรละเจ็ดสิบห้าบาทครับ ใช้ ก็ใช้ไปหลายแผ่นครับ ก็หมดไป เจ็ดพัน หกร้อยบาทก็ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้คือสามคูณสิบสองนะครับ ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ในข้างหน้าตรงนี้นะครับ คือข้างหน้า ตรงนี้ผมจะทำเป็น ลาดพื้นแล้วก็ทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ที่ปู พื้นดินขึ้นมานะครับ ก็คือผมจะทำอีกห้องห้องหนึ่งนะครับ แต่ก่อน บ้านหลังนี้นะครับ มีแค่หนึ่งห้องนอนครับหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องโถงนะครับ แต่ผมจะทำ ต่อออกมาเพื่อที่จะเอา เพื่อจะเพิ่มห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ คือเป็นสองห้องนอนนะครับ สองห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะทำ ห้องนอน ส่วนตรงนี้ หลังนี้ก็จะทำเป็นห้องครัว เป็นห้องครัวข้างกว้างไปเลยนะครับ กว้าง ก็จะกว้างแล้วก็ก่อ ก่ออิฐบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับคือห้องครัวเก่า ตรงนี้คือห้องครัวเก่า ตรงนี้คือห้องครัวเก่านะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ผมจะ ถ้าผมทำห้องครัว ข้างล่างแล้วนะครับ อีกตรงนี้นะครับ ผมจะย้าย พวก เครื่องครัวหรือ เตากงเตาแก๊สอะไรทั้งหลายนะครับ เอามาไว้ข้างล่างให้หมดนะครับ แล้วผมก็จะ ตรงนี้คือที่ใส่เสื้อผ้าเออที่ ไว้เสื้อผ้าซิตากเสื้อผ้า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นครัวโล่งๆนะครับ ตรงนี้ก็จะก่อแค่บล็อกนะครับ ก่อแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วผมก็จะใช้ตะข่ายเหล็ก ในการ ต่อขึ้นอีกทีนะครับ ใช้ตะข่ายเหล็กบล็อกก็ก่อแค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ในส่วนของห้องนอนห้องห้องนอนนะครับ จะก่อเต็มนะครับ จะก่อเต็ม แล้วตรงนี้ก็คือผมจะตัด จะตัดเป็น ประตูนะครับ ประตูจากข้างในออกมานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ ส่วนเรื่องผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็หมดไป สามหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ใน แค่นี้นะครับ แค่สามเมตรนะครับ สามเมตรคูณสิบสองนะครับ ปูนทรายกระเบื้องแล้วก็เหล็ก ก็หมดไปสามหมื่นกว่าแล้วครับ ก็คอยดูนะครับ ก็ เสร็จก็ จะ เสร็จที่เท่าไหร่ก็ติดตามดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ